สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่จะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับมะเร็งผิวหนังและมะเร็งกระเพาะปัสสาวะไปด้วยกันนอกเหนือจากนี้จะไปติดตามโครงการธรรมยาตราสร้างศาสนทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่ 6ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองเช่นเคยค่ะกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมแล้วทำให้สังคมของเรามีรอยยิ้มมีความสุขมากยิ่งขึ้นพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรชาวอินเดียและโครงการธรรมยาตราสร้างศาสนทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่ 6 เส้นทางธุดงค์เลียบเทือกเขาหิมาลัยความสูงกว่า 3,500 เมตรระยะทาง 700 กิโลเมตรเพื่อประกาศศาสนาเผยแผ่ข้อวัดข้อปฏิบัติของพระสงฆ์ไทยนิกายเถรวาทตามหลักคำสอนของพระศาสดาให้กับผู้พบเห็นเกิดความเลื่อมใสศรัทธานำไปสู่ความสงบสุขและสันติภาพที่ยั่งยืนสำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่ 0651579082 ชื่อบัญชีพระเทพปริยติสุทธียงยุทธทองสุขสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 099 326 5555
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ
แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝากโอนก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
เออ เรามีอะไรจะบอก เดี๋ยวนายจะพาไปดูว่ารวมกันแล้วมันดียังไง
วันนี้ True และ dtac รวมกันเพื่อมอบมหัศจรรย์ความสุขทั่วไทย กับงาน Better Together Festival ชีวิตดีกว่า เมื่อมีกันและกันนะคะ
I see skies of blue and clouds of white. The bright
ขอฝาก True กับ dtac นะคะ อยากให้ทุกคนใช้กันเยอะๆ รับรองว่าลูกค้าทุกคนนะได้เต็มอิ่มจุใจในทุกแพลตฟอร์มทุกอย่างหมดเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน
แล้วพบกันทั่วไทยทุกภาคเร็วๆนี้ Better Together ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันจริงป่ะ
ที่สุดค่ะ
ครับ
What a wonderful world.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดพูดถึงโรคมะเร็ง หลายคนได้ยินก็คงจะต้องรู้สึกถอดใจนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้ด้วยความก้าวหน้าและความทันสมัยทางการแพทย์ค่ะ โรคมะเร็งถือเป็นโรคที่สามารถรักษาได้ ถ้าหากว่าเรารู้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกหรือว่าระยะเริ่มต้นเนี่ยโอกาสในการรักษาให้หายขาดก็จะมีมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับมะเร็ง นอกเหนือจากก่อนหน้านี้ทำความรู้จักกับมะเร็งตับที่มีผู้เสียชีวิตอันดับต้นๆไปแล้ว วันนี้จะลองมาทำความรู้จักกับมะเร็งที่ไม่ค่อยจะมีคนรู้จักและไม่ค่อยจะมีคนพูดถึงอย่างมะเร็งผิวหนัง และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะบ้าง มาติดตามข้อมูลไปด้วยกันค่ะ มะเร็งผิวหนังเป็นมะเร็งที่พบได้น้อยในคนไทยโดยพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายเล็กน้อยค่ะ จากสถิติข้อมูลมะเร็งประเทศไทยระหว่างปีพุทธศักราช 2559 ถึงปี 2561 รวบรวมโดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติพบว่าในแต่ละปีนั้นมีผู้ป่วยมะเร็งผิวหนังรายใหม่เฉลี่ย 4,374 คนต่อปี หรือวันละ 12 คน มะเร็งผิวหนังมักจะพบที่บริเวณใบหน้า แขน ขา ฝ่ามือ ฝ่าเท้า และลำตัว ส่วนใหญ่จะเริ่มจากการมีการเปลี่ยนแปลงของไฝ ปาน หรือเริ่มต้นเป็นแผลเล็กๆ แล้วจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น โดยจะมีลักษณะผิวขรุขระ ขอบเขตไม่ชัดเจน สีไม่สม่ำเสมอ นายแพทย์สการบุญนาคผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติกล่าวว่าสาเหตุที่สำคัญในการเกิดมะเร็งผิวหนังนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดแต่ปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้แก่แสงแดดการมีบุคคลในครอบครัวเป็นมะเร็งผิวหนังโรคทางพันธุกรรมบางโรคคนผิวขาวหรือผิวเผือกสารเคมีบางชนิดเช่นสารหนูแผลเรื้อรังภาวะภูมิต้านทานต่ำและการได้รังสีรักษาเป็นต้น สำหรับการตรวจวินิจฉัยโรคมะเร็งผิวหนังทำได้โดยการตัดชิ้นเนื้อรอยโรคที่สงสัยเพื่อทำการตรวจชิ้นเนื้อทางพยาธิวิทยาและหลังจากได้รับการวินิจฉัยแล้วแพทย์จะทำการประเมินระยะของโรคเพื่อวางแผนในการรักษาต่อไปค่ะ การรักษามะเร็งผิวหนังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะพิจารณาการรักษาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยโดยจะขึ้นอยู่กับชนิดขนาดตำแหน่งของมะเร็งทั้งนี้ด้วยวิธีการรักษาทางมาตรฐานมักจะต้องทำการผ่าตัดทั้งรอยโรคและในส่วนบริเวณผิวหนังที่ปกติโดยรอบออกอาจจำเป็นต้องตัดต่อมน้ำเหลืองในส่วนที่มะเร็งกระจายไปซึ่งบางกรณีอาจต้องให้ยาเคมีบำบัดหรือการให้รังสีรักษาร่วมด้วยสำหรับวิธีในการป้องกันนะคะนั่นคือการหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดนานๆควรใช้อุปกรณ์ป้องกันเพื่อลดการสัมผัสแสงแดดโดยตรงเช่นใส่แว่นกันแดดใช้ร่มสวมหมวกสวมเสื้อแขนยาวควรหมั่นสังเกตบนร่างกายตนเองเป็นประจำว่ามีสิ่งผิดปกติหรือไม่หรือหากมีแผลเรื้อรังก็ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการรักษาต่อไปนั่นเองค่ะ ถ้าหากตรวจพบการเกิดมะเร็งผิวหนังได้ในระยะเริ่มต้นจะทำให้การรักษาโรคมะเร็งง่ายขึ้นเมื่อสงสัยว่าผิวหนังหรือไฝบนร่างกายของตนเองเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงและพบว่ามีความผิดปกติท่านควรต้องรีบไปปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและทำการรักษาที่ถูกต้อง ขณะที่มะเร็งกระเพาะปัสสาวะก็ถือเป็นภัยเงียบใกล้ตัวที่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะถึงแม้ว่าจะพบได้ไม่บ่อยนักแต่ว่าอัตราการเสียชีวิตก็ค่อนข้างสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเพศชายการตรวจพบในระยะเริ่มแรกจะสามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญรองอธิบดีกรมการแพทย์ให้ข้อมูลนะคะว่าระบบทางเดินปัสสาวะของคนเราภายในจะถูกบุไว้ด้วยเยื่อบุที่มีความจำเพาะต่อระบบทางเดินปัสสาวะเพื่อทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ของเสียในปัสสาวะถูกดูดซึมกลับเข้าไปในกระแสเลือดโดยเยื่อบุดังกล่าวจะบุตลอดทางเดินปัสสาวะซึ่งได้แก่กรวยไตท่อไตกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะตามลำดับถ้าหากมีการเกิดมะเร็งของเยื่อบุระบบทางเดินปัสสาวะก็สามารถเกิดขึ้นในอวัยวะที่กล่าวมาข้างต้นแต่มากกว่า90%มักจะพบในเยื่อบุของกระเพาะปัสสาวะหรือเรียกกันว่ามะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ข้อมูลจากการรวบรวมของสถาบันมะเร็งแห่งชาติพบผู้ป่วยรายใหม่ปีละ 2,497 คนเฉลี่ยวันละ 7 คนคิดเป็น2% ของมะเร็งทั้งหมดโดยพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงประมาณ 3-4 เท่าแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือเป็นมะเร็งที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงถึงเกือบ20%ซึ่งการตรวจพบและได้รับการรักษาตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นจะสามารถลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ สำหรับอาการเริ่มแรกที่พบได้บ่อยที่สุดในผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนั่นคืออาการปัสสาวะเป็นเลือดค่ะโดยเฉพาะในรายที่ไม่พบอาการปัสสาวะแสบขัดร่วมด้วยจะพบว่ามีความเสี่ยงในการพบมะเร็งกระเพาะปัสสาวะสูงขึ้นถ้าหากมะเร็งเข้าสู่ระยะลุกลามก็อาจทำให้มีอาการปวดท้องน้อยติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะเรื้อรังน้ำหนักลดขาทั้งสองข้างบวมปัสสาวะออกน้อยหรือปัสสาวะลำบากได้ค่ะ ทางด้านนายแพทย์พร้อมวงงามวุฒิวงศ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยศาสตร์มะเร็งทางเดินปัสสาวะสถาบันมะเร็งแห่งชาติให้ข้อมูลไว้ว่าจากการศึกษาในปัจจุบันพบว่าปัจจัยเสี่ยงที่มีความสัมพันธ์ต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะมีหลากหลายแต่ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดคือการสูบบุหรี่ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะได้ 2-6 เท่าโดยความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นตามปริมาณและระยะเวลาที่สูบบุหรี่และต้องใช้เวลาถึง 15 ปีหลังการหยุดสูบบุหรี่เพื่อที่จะลดความเสี่ยงให้กับผู้ที่ไม่เคยสูบบุหรี่ค่ะ สารเคมีอีกชนิดที่พบว่าเป็นสารก่อมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะนั่นคือสารเคมีจำพวกอะโรมาติกเอมีนซึ่งเป็นสารเคมีที่พบในอุตสาหกรรมพลาสติกและเคมีเช่นสีย้อมยางโฟมยาฆ่าแมลงนอกจากนี้ก็ยังสามารถพบได้ในมลพิษจากสิ่งแวดล้อมเช่นการเผาไหม้ของน้ำมันดีเซลยางยาสูบเป็นต้นหรือการอักเสบระคายเคืองจากก้อนนิ่วในกระเพาะปัสสาวะการใส่ท่อปัสสาวะเป็นเวลานานการตรวจวินิจฉัยมะเร็งกระเพาะปัสสาวะจะทำการตรวจในผู้ที่มีอาการที่ต้องสงสัยโดยอาการที่พบบ่อยที่สุดนั่นคือปัสสาวะเป็นเลือดซึ่งมีโอกาส20%ที่จะพบมะเร็งในระบบทางเดินปัสสาวะการตรวจวินิจฉัยปัจจุบันอาศัยการส่องกล้องกระเพาะปัสสาวะร่วมกันกับการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือการทำอัลตราซาวด์อวัยวะในระบบทางเดินปัสสาวะเพื่อทำการวินิจฉัยหาสาเหตุต่อไป สำหรับการรักษาในปัจจุบันวิธีการรักษาขึ้นอยู่กับความลึกของมะเร็งว่าลุกลามถึงชั้นกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะหรือไม่โดยถ้าเกิดมะเร็งยังคงอยู่ภายในชั้นเยื่อบุกระเพาะปัสสาวะกล่าวคือยังไม่ลุกลามถึงชั้นกล้ามเนื้อของกระเพาะปัสสาวะการรักษาคือการผ่าตัดผ่านทางกล้องส่องกระเพาะปัสสาวะเพื่อทำการตัดก้อนมะเร็งออกจากเยื่อบุกระเพาะปัสสาวะซึ่งการผ่าตัดดังกล่าวจะทำการผ่าตัดผ่านกล้องโดยใส่อุปกรณ์ผ่านทางท่อปัสสาวะทำให้ไม่มีแผลหลังผ่าตัดและอาศัยการพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลค่อนข้างสั้น หลังผ่าตัดผู้ป่วยยังสามารถปัสสาวะทางท่อปัสสาวะปกติได้ แต่ถ้ามะเร็งกระเพาะปัสสาวะเกิดขึ้นเป็นบริเวณกว้างและลุกลามถึงชั้นกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะการรักษาจะเป็นการผ่าตัดเพื่อเอากระเพาะปัสสาวะและต่อมน้ำเหลืองบริเวณข้างเคียงออกร่วมกันกับการทำช่องปัสสาวะเทียมทางหน้าท้องแบบถาวรหรือการนำลำไส้มาทำเป็นกระเพาะปัสสาวะเทียมนอกจากนี้การได้รับการรักษาร่วมได้แก่การใส่ยาเคมีบำบัดในกระเพาะปัสสาวะการใส่วัคซีนเชื้อวัณโรคชนิดเชื้อเป็นในกระเพาะปัสสาวะการให้เคมีบำบัดทางเส้นเลือดการฉายแสงหรือการให้ยามุ่งเป้าก็มีบทบาทในการลดอัตราการเกิดโรคซ้ำและเพิ่มโอกาสการหายของโรคได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ การดูแลสุขภาพให้แข็งแรง งดสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ อาหารหรือเนื้อสัตว์แปรรูป หลีกเลี่ยงการสัมผัสสารเคมี ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทำจิตใจให้แจ่มใส ทำให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งร้าย และมีสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรง คุณผู้ชมคะอย่าลืมสังเกตตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ว่ามีอาการเหล่านี้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะบ่อย ปวดในขณะที่เบ่งปัสสาวะ หรือว่าปัสสาวะมาแล้วเนี่ยมีสีเลือดปน ต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อที่จะตรวจรับการวินิจฉัย และให้การรักษาอย่างถูกต้องตรงจุดนะคะ เพราะคุณอาจจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ หรือมะเร็งกระเพาะปัสสาวะก็ได้ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามโครงการธรรมยาตราสร้างศาสนทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่ 6 สักครู่เดียวค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส.ย่อมาจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ความสนุกอัพได้ Up to you อัพสุดไม่ฉุด feel ไลฟ์สไตล์แพ็กเกจรูปแบบใหม่จาก True อัพฟินให้ไลฟ์สไตล์คนรักหนัง กับสิทธิพิเศษดูหนังได้ตามใจ ฟรีทุกเดือน เมื่อสมัครแพ็กเสริมเน็ตเพียง 200 บาท ได้เน็ตแรงสุด 10 กิก คอหนังวัย teen ดูหนังฟรีทุกเรื่องทุกรอบทุกสาขา สมัครได้ทั้งลูกค้าแบบรายเดือนและเติมเงิน สแกนเลย 1 กุมภาพันธ์ 2566 ถึง 31 พฤษภาคม 2566
พรเพชรให้เอกสิทธิ์สวโหวตไม่โหวตพิธานั่งนายกรัฐมนตรี ไข้เลือดออกต่อระบาดหนักหน้าฝนสัปดาห์เดียวทั่วไทยป่วยทะลุ 14,000 คน ติดตาม TNN News ข่าวเย็น 15:30 น.เป็นต้นไป
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามโครงการธรรมยาตรา สร้างศาสนาทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่ 6 ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะได้เปิดโอกาสให้กุลบุตรชาวอินเดีย สามารถที่จะเข้าร่วมบรรพชาเป็นสามเณรได้ ปรากฏว่ามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ทั้งชาวไทยและชาวอินเดีย ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในดินแดนพุทธภูมิ ไปติดตามข้อมูลด้วยกันค่ะ
จากความสำเร็จของโครงการธรรมยาตราพลิกฟื้นคืนพุทธสุวรรณภูมิสู่พุทธภูมิรุ่นที่ 1 ได้เผยถึงข้อวัดปฏิบัติอันดีงามของเหล่าพระภิกษุสงฆ์จากประเทศไทยที่เดินธุดงค์ในรัฐมหาราษตระเมืองปารพานีถึงเมืองบุมไบได้ก่อให้เกิดความศรัทธาในชาวอินเดียที่นับถือพุทธศาสนาต้องการเข้ามาบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก ในโอกาสนี้หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพปริยสุทธีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรีวรวิหารได้เล็งเห็นถึงพลังศรัทธาของชาวอินเดียที่ต้องการเข้ามาบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาจึงได้ดำริให้เกิดโครงการการจัดพิธีอุปสมบทชาวอินเดียที่นับถือพระพุทธศาสนาในอินเดียขึ้นโดยได้รับความร่วมมือการประสานงานต่างๆในส่วนการคัดเลือกผู้เข้าอุปสมบทโดยนักแสดงชื่อดังของบอลิวูดอย่างกากันมาลิกผู้รับบทเจ้าชายสิทธัตถะในเรื่องสีสิทธัตถะโคตมะที่ชาวไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีช่วยคัดเลือกผู้ที่สนใจเข้าบวช 250 คนที่มีแรงศรัทธาอย่างมั่นคงมีความตั้งใจจริงและมีร่างกายแข็งแรงเพราะจะต้องร่วมเดินธรรมยาตราจากเมืองดารัมซาลาสู่เมืองเลลาดักโดยเข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรณวัดทีกษาภูมิเมืองนาคปุระจากนั้นจะอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์
จุดประสงค์เราต้องการจะพัฒนาพระสังฆาธิการโดยภาพรวม ในการศึกษา แล้วปฏิบัติ ดำเนินชีวิตอย่าง แท้จริงอย่างวิถีของการเป็นพระโดยเฉพาะโดยตรงโดยที่ ถ้าเรามองถึงว่าการเรียนรู้ในพุทธศาสนาพระเจ้าสอนแบบธรรมชาติ คือพอบวชกุลบุตรแล้วพระองค์จะพาเรียนรู้ด้วยการเดินธุดงค์สอนเรียนรู้ไปด้วยกันทำนองนั้น ดังนั้นการที่โครงการนี้เกิดขึ้นมา จุดประสงค์เราต้องการพัฒนาศาสนาทายาทหมายถึงว่าพระที่ จะดำรงชีวิตการบวช นะอย่างถาวร ในชีวิตของการประพฤติพรหมจรรย์ อย่างแท้จริง แล้วก็โครงการนี้ในส่วนตัวอาตมามั่นใจว่าจะให้ผลโดยตรงคือทางจิตวิญญาณเขาจะได้แน่นอน โดยที่เขาอาศัยปัจจัยภายนอกน้อยแต่ว่าเขาจะมีความสุขเพิ่มขึ้น แม้ว่าเขาจะ เข้ามาบวชในระยะเวลาอันสั้นเมื่อไปเรียนรู้แบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะมาอยู่กับสังคมง่ายขึ้น เป็นคำตอบที่ชัดเจน เพราะว่า ผลประเมิน ที่สรุปออกมาทุกท่านที่ได้มีโอกาส ไปร่วม เดินจาริกธรรมญาตรากับคณะสงฆ์ที่ได้ทำมาผ่านมาเนี่ย จะเป็นพระก็ดีหรือว่าโยมที่เขาไปร่วมโครงการกลับมาจะได้คำตอบเหมือนกันว่า ชีวิตของเขาอยู่ง่ายขึ้น
โครงการธรรมยาตราสร้างศาสนทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่ 6 อบรมบ่มเพาะให้เกิดเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะพร้อมที่จะเจริญงอกงามตามคำสอนของพระศาสดาสามารถที่จะเป็นสมณทูตนำพระสัจธรรมคำสั่งสอนไปเผยแผ่ต่อได้โดยมีคณะสงฆ์ในโครงการธรรมยาตราสร้างศาสนทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่ 6 จำนวน 80 รูปและทั้งหมดจะร่วมเดินทางกราบสักการะเจดีย์พุทธคยาสถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเมฆสถูปสถานที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาวัดเชตวันสถานที่ที่พระพุทธเจ้าจำพรรษานานที่สุด จากนั้นเข้าร่วมพิธีเปิดวัดไทยธรรมศาลาที่เมืองดารัมซาราในวันที่ 8 มิถุนายน 2566 และเริ่มเดินธรรมยาตราจากเมืองดารัมซาราสู่เมืองเลลาดักตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายน ถึง 25 กรกฎาคม 2566 รวมระยะทางกว่า 700 กิโลเมตร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกศรัทธาเปิดโอกาสให้พระภิกษุสงฆ์ที่ผ่านการคัดเลือกได้เดินทางกราบสักการะสังเวชนียสถาน พัฒนาและสร้างศาสนทายาทให้รู้จักข้อวัดพระเถรวาทและการปฏิบัติแนวทางในการเจริญสติปัฏฐาน 4 ซึ่งเป็นหลักคำสอนที่มุ่งตรงต่อการขัดเกลากิเลสอย่างถูกต้องตามหลักพุทธวิถีสามารถเผยแผ่ให้ศาสนิกชนได้เข้าใจและปฏิบัติตามได้รวมถึงนำไปสู่ความสงบสุขและสันติภาพของโลกอย่างแท้จริง
คุณผู้ชมสามารถติดตามโครงการธรรมยาตราสร้างศาสนาทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่ 6 โดยเดินธุดงค์เลียบเส้นทางเทือกเขาหิมาลัยที่มีระดับความสูง 3,500 เมตร เป็นระยะทาง 7,000 กิโลเมตร ได้เป็นประจำในช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวนะคะ สืบเนื่องจากเราต้องการจะเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อให้ศาสนิกชนนั้นเกิดความเข้าใจนำไปสู่การปฏิบัติ เพื่อที่จะเดินไปถึงความสงบสุขและสันติภาพให้เกิดขึ้นในโลกใบนี้ได้นั่นเองค่ะ มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว เช่นเคยนะคะ กับเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยทำให้สังคมของเรามีความสุข และมีรอยยิ้มค่ะ นั่นก็คือการให้ความช่วยเหลือกันในสังคม กับการช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ด้วยการแบ่งปันและหยิบยื่นโอกาสดีๆ ให้เพื่อสังคมของเราจะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองต้องบอกว่าร้อนมากๆแบบนี้ ปัญหาที่พบบ่อยๆก็คือปัญหาความเดือดร้อน สภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน วันนี้เลยนำเอาโครงการดีๆคลายร้อนมาฝากช่วยชาวบ้าน เมื่ออบต.ตาคลีจัดโครงการฝึกอาชีพหลักสูตร ล้างและซ่อมบำรุงเครื่องปรับอากาศ เพื่อเสริมรายได้ให้กับประชาชนที่มีความสนใจ ฝึกอาชีพ เพื่อเสริมรายได้ให้กับประชาชนประจำปีงบประมาณ 2566 หลักสูตร ล้างและซ่อมบำรุงเครื่องปรับอากาศ
ผมเห็นโครงการเป็นโครงการที่สำคัญ เพื่อจะทำให้พี่น้องลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ให้กับตัวเองนะฮะตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะฉะนั้นบางคนถ้าเขาสนใจเขาก็เป็นช่างซ่อมแอร์ฝึกได้อาชีพของเขาที่มีความมั่นคงได้ นะฮะตรงนี้ผมถือว่ามันเป็นสิ่งสำคัญแล้วฮะเพราะฉะนั้นผมเพิ่งเห็นว่าโครงการเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญก็ถึงได้เปิดโครงการฝึกอบรมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนของเรานะฮะตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมโครงการที่ฝึกอาชีพมีมาฝึกมาร่วมโครงการเนี่ยเป็นร้อยคนเลยครับทางที่เห็นอยู่เนี่ยผมก็ปลื้มใจนะฮะที่ประชาชนให้ความสำคัญ
การส่งเสริมความรู้และทักษะด้านอาชีพให้กับประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและครอบครัวเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเครื่องปรับอากาศและลดค่ากระแสไฟฟ้าในครัวเรือนเพื่อสร้างอาชีพเสริมและเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนเป็นสำคัญจึงจัดทำโครงการนี้ขึ้นมา
วันนี้มีวิทยากรมาสอนและได้รับความรู้ เป็นอย่างดีเกี่ยวกับ การทำความสะอาดแอร์หรือการรักษาบำรุงรักษาแอร์นะครับได้รับความรู้เป็นอย่างดีและมีประโยชน์กับประชาชนมากจริงๆสำหรับหลักสูตรนี้นะครับ นอกจากมีประโยชน์แล้วเรายังสามารถ เอาไปใช้ เพื่อประกอบอาชีพได้ แล้วก็ทำความสะอาดแอร์ของเราเองที่บ้านอย่างได้นะครับ และค่าใช้จ่ายก็ถูก นะครับไม่ต้องเสียอะไรมากเพราะว่าเราสามารถล้างเองได้อะไรได้
ในวันนี้ผู้เข้ารับการอบรมเพื่อจะได้นำความรู้ที่ได้ไปดูแลและซ่อมบำรุงเครื่องปรับอากาศภายในบ้านของตนเองเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและต่อยอดนำไปประกอบเป็นอาชีพหลักหรือเสริมรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วยและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. M-Herb ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
ธนาคารอาคารสงเคราะห์พร้อมก้าวสู่การพัฒนาด้านดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบผ่านแอปพลิเคชัน GHB All Gen เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่กับการบริการด้านดิจิทัลของธนาคารที่ตอบโจทย์ลูกค้าทุกไลฟ์สไตล์และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยฟังก์ชันที่เพิ่มมากขึ้นอาทิการขอสินเชื่อโดยสามารถส่งเอกสารประกอบการยื่นขอสินเชื่อผ่านแอปพร้อมติดตามผลการยื่นขอสินเชื่อได้ง่ายๆด้วยตนเองการเปิดบัญชีเงินฝากประจำดิจิทัลที่สามารถเปิดบัญชีเงินฝากประจำและตรวจสอบข้อมูลผ่านแอปได้ทันทีและการฝากโอนเงินฝากออมทรัพย์พิเศษซูเปอร์ออมทรัพย์พิเศษจากเดิมที่ต้องฝากโอนที่สาขาธนาคารเท่านั้นพร้อมกันนี้ธนาคารจะยกเลิกการให้บริการแอปพลิเคชัน GHB All ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน 2566 โดยลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GHB All Gen ได้ที่ App Store Play Store และที่ App Gallery สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และ www.ghbank.co.th มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นเล็งเห็นความสำคัญของศาสตร์ที่อยู่คู่ประเทศไทยมาอย่างยาวนานนั่นคือโหราศาสตร์และการพยากรณ์ที่เป็นเครื่องมือเสริมความมั่นใจในการวางแผนการตัดสินใจในการดำรงชีวิตให้มีสุขและจริยธรรมอันดีในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นจึงเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรโหราศาสตร์และการพยากรณ์ซึ่งถือเป็นหลักสูตรระยะสั้น 6 เดือนผู้เรียนจะได้ศึกษาโหราศาสตร์ไทยหัตถศาสตร์เลขศาสตร์ดวงดาวและดวงชะตารวมทั้งศาสตร์อื่นๆเช่นไพ่ยิปซีโง่เฮงนรลักษณ์และฮวงจุ้ยจากอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเมื่อจบการศึกษาผู้เรียนสามารถวิเคราะห์แก้ไขปัญหาประยุกต์แนวคิดกับการทำงานและการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมรวมทั้งสามารถสร้างอาชีพด้านโหราศาสตร์และการพยากรณ์นอกจากนี้ยังร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานให้ศาสตร์นี้คงอยู่คู่มรดกไทยต่อไป ผู้ที่สนใจสามารถสมัครเรียนและศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นหรือที่ www.umt.ac.th รุ่นที่ 1 เริ่มเรียนช่วงเดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายน 2566 หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะกลับมาติดตามรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ